พี่ถูกไหมล่ะ
อืมอย่างเขือ
อย่างไอ้แจ็คกี้แจ็คกี้ยังอะไรไปอยู่เขือผมไม่ไม่ได้อะไรเลย
แจ็คกี้ยังเหรอมันมีด้วยเหรอ
มันมันมันชื่อแจ็คกี้สเต็ปโหดพี่
เฮียอะไรสัตว์
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ตัวโง่เลยตัวตัวเหม็นเลยเฮียตัวเมื่อกี้ตัวเหม็นเลยเฮีย
เหม็นไอ้เฮีย
ตอนมีเรื่องได้ข่าวว่าไอ้ไอ้ตันมันก็ไปนี่นี่โดนไถข้าวใช่ปะแล้วตั้มไปเอามามันมาตอนนั้นเพราะอะไรอะอืมพี่ถามได้ไหม
เลือดกำเดาไหล
มือดีครับมือดี
เพราะโดนนุกปากหลามแทง
อ๋อมือดี อืม
หมูกหรือเฮีย
เลือดกำเดาไหลเพราะโดนนุกปากหลามแทงหมุกหรือหรือเฮีย
โอ้
ถ้าสมมุติว่าอันนี้ถามไม่เฉยนะถ้าสมมุติมันออกกับตั้มนี่ตั้มตั้มจะเป็นอะไรไหมเนี่ยตั้มจะโกรธไหมเนี่ย
ไม่โกรธครับ
มันไม่โกรธเลยเหรอ
ออกไปถึงออกไปแล้วผมจะทำอะไรได้ครับ
แล้วตอนแรกมันอยู่กับเขื่อไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับตอนแรกอยู่กับเขือล่าสุด
อ๋อทำไมน้องถึงออกอ่ะเขือ
ไม่รู้เหตุผลมันเหมือนกันครับพี่นี้สงสัยน่าจะรักไดมอนด์เฮดมาครับ
อ๋อ
น่าจะอยากอยู่ไดมอนด์เฮด
ก่อนหน้านี้เขือก็อยู่กับ
โดครั้งที่
พวกพี่ไม่ใช่เหรอครับ
สามครับ พอเป็นน้องรักตาตอดได้ไหมครับ
แล้วไง
ก็คือไม่รักกันอะไรไงก็เลยย้ายกัน
ผมรักแต่ว่าผม
เหตุผลมันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ
ผมผมไม่อยากเดินตามใครผมอยากมาเดินด้วยตัวเองไงครับผมเลย
โดครั้งที่สามเขาเป็นนักดักเป็นได้ครับ
ครับครับ
ที่ที่ยืนด้วยกันตรงนี้ก็เคยอยู่ด้วยกันทางงานนะครับพี่ต๊อด
ครับ
วินเทอร์เฟลอ่ะวินเทอร์เฟลเซล่าไอ้เขือ
เอามาอยู่กันงั้นอยู่ด้วยกันเคยอยู่ด้วยกันหมดแหละน้อง
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ไม่ควรแบบอันนี้กันเฉยๆไม่ได้ควรแบบว่าที่หมายถึ
พี่จะบอกผมทับเส้นพี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทับเส้นอย่าคิดอย่างนั้น หมายถึงว่า ถึงอยู่ด้วยกันก็ให้เออให้เกียรติแบบรุ่นพี่นิดนึงอะไรอย่างนี้
ผมก็ให้เกียรติตลอดพี่ถูกไหมล่ะ
อืมอย่างเขือ
อย่างไอ้แจ็คกี้แจ็คกี้ยังอะไรไปอยู่เขือผมไม่ไม่ได้อะไรเลย
แจ็คกี้ยังเหรอมันมีด้วยเหรอ
มันมันมันชื่อแจ็คกี้สเต็ปโหดพี่
เฮียอะไรสัตว์
อ่ะอะไรมึง
พี่เลยเลยมาพี่เลยมาพี่เลยมา
อะไรมาอะไรมา
โห พี่อะไรสัตว์มึงมาออกมาดิมึงออกมาได้
เอ้ยเหี้ยไปพวกแจ็คกี้ยัง
สวัสดีครับ
เอากูออกไปซื้อชุบดิโอ้ยเหี้ยเอ้ยไปมงสวัสดีครับพี่เมย์สวัสดีครับตั้งใจสวยสวยมากเฮ้ยกูเฮ้ยกูใช้ไม่ได้วะ
อันนี้ซัดปลาหรือเปล่าครับ อันนี้ซัดปลาหรือเปล่า
ไปช่วยข้างหน้าไปช่วยข้างหน้าดิเอาศพมันออกไปนะ
ฮัลโหล อันนี้ซัดปลาหรือเปล่าครับ
ไปเติมข้างหน้าดิไปเติมข้างหน้าดิเติมข้างหน้าดิ ไปเติมข้างหลังเอาเติมเอารถเอาขับรถเอาเอารถเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
เอฟ ซี มานานแล้วครับ อยากเป็นเพื่อนในเฟซแต่ผมมีแค่สิบบาทขอได้ไหมครับ
มึงข้างเหรอมึงข้างเหรอ มึงข้างเหรอไอ้สัตว์มึงเสียสี่สิบบาทให้กูมึงข้างเหรอไอ้เด็กเหี้ย ฮะไอ้เด็กเหี้ยมึงข้างเหรอไอ้สัตว์ ฮะไอ้สัตว์
พิมพ์หรอครับ
เอาไปต่อเดียวพี่ต่อดีมาพี่ต่อขึ้น
ชุบแล้ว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 มึงเล่นเลยชุบแล้ว
ไม่ใช่ครับ
มันมีอีกนะไอ้ตั้มเกิดไอ้ตั้มเกิดไอ้ตั้มเกิด มึงเอาไอ้ตั้มนี้ตั้มชุบไอ้ตั้มชุบ
มึงเอามันดีมันชุบเนี่ยมัน
เอามึงเอาไอ้ตั้ม
แล้ว
ยัดดิตัวเดียวเอง
ตัวโง่เลยอ่ะ ไปผสมมันมานี่ดิผสมมันมานี่ดิ เฮ้ยอย่าแย่งดิ ตัวโง่เลย
เออมันเล่นไม่มันเล่นเป็นเปล่าวะเอ้ยมันเล่นเป็นเปล่าวะ
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาไม่
ทำไมมึงเสียสี่สี่สิบห้าสิบเอ็มแล้วมึงข้างเหรอฮะเด็กเหี้ย ลองพวกกูดิลองลองพวกกูพันดิลองพวกกูพันดิ
ผมพอจะเป็นน้องรักได้ไหม
อะไรอะไรมึงมาร้องอะไรมึงมาร้องอะไรมึงไม่ให้พูด ผมมีแค่นี้เป็นได้
มาเติมหน่อยมาเติมหน่อยมาเติมเพื่อนหน่อยตรง
ไอ้ตรงถนนตรงถนนไปดิไปดิไปดิ
เข้าวอลดิเข้าวอลบอกเพื่อนเข้าวอล
เดี๋ยวฟ้าส่งให้ตอนไปตอนไปก็ได้
ตามเพื่อนมาเดี๋ยวมันตามเพื่อนมา
เก็บไปเก็บไปเติมถนนหน่อยถนนถนนไปเติมถนนหน่อยไปเติมถนนหน่อยดิเฝ้าศพไปด้วยเฝ้าศพพี่ตอนพี่
เพื่อนด้วย
ตอนเฝ้าศพไปหน่อย
เอาเอาเพื่อนก้อนเอาเพื่อนก้อน เอส เอ็ม ดี
มันมาสองตัวนะสองตัวนะ
เดี๋ยวมาเลยมา
เดี๋ยวมันไปเอาศพ
ดิมแล้วไงน้อง
ลีนะใหญ่ไหมลีนะมัน
ตัวนึงตัวนึงกับกูตัวนึงกูตัวนึงกูตัวนึง
มันมันอยู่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 
แพทมากูนี่แพท
ไม่ไม่ไม่
เอาเอามันดิเอามันดิดิ
ไม่ไม่กับกับกูตรงไหนอะบอกด้วยว่าตรงไหนส่วนไหน
แล้วนายนาย
อะไรเนี่ย
อย่าได้อย่าได้แล้วอย่าได้แล้วเขายืน
ตัวโง่เลยตัวนี้ชูไม่ขึ้นตัวโง่เลย
อันนี้
ไว้ก่อนเลย
ไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยตัวนี้ไม่เป็นเลย
ไว้ก่อนเลยแค่กูสอนปะ อันนี้ก็ตัวโง่เลยเนี่ยตัวโง่เลย
เอาดีเอาดี
ไม่เอาเพื่อนเลยเอาไม่เอาเพื่อนเลยมึงไปเอาดิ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 
เข้าตรงกลางเข้าตรงกลางในโดมในโดม
ตัวกากเลยมึงอะ
ชุบต้องโดน
มีมี บี เอ็มคันนึงนะคือข้างนอก
ตัวโง่ไอ้ตัวโง่เลย
สไลด์ได้นะสไลด์ได้นะสไลด์ลงได้
โง่ไอ้ควาย
เคลียร์กันเคลียร์
ตัวสะถุนเลยเฮียตัวตัวกากเลยเฮียตัวเรือเลยนะตัวเนี้ย ตัวโง่เลย
โง่เลยแหละพระเอกไอ้ห่า
ตัวโง่เลยตัว ตัวโสโครกเลยเฮีย ไม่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 มึงเทมึงฟังกูนะไอไอตัวมังเกี้ยตัวโสโครกเลยเฮียไว้ก่อนเลย ตัวโสโครกเลยเฮียไว้ก่อนเลย
ไอ้เหี้ยตั้มโดนกูสวนมีด
ตัวเหม็นเลยเหี้ย
โง่เลยเล่นไม้โดนมีดสวนไอ้เหี้ยยังโง่อีกควายตั้มไอ้เหี้ย
ตัวโสโครกเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยหัวแก๊งอย่างโง่เลยเหี้ยโดนมีดกูสวนไอ้เหี้ยโง่ขนาดเล่นไม้เหี้ยไอ้จ่อไอ้สัตว์
ไอ้ที่นี่ของไม่มีเสือกห้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตบ
จริงนะ
ไม่ได้ยินเลยเลย
ตัวโง่เลยตัวตัวเหม็นเลยเฮียตัวเมื่อกี้ตัวเหม็นเลยเฮีย
เหี้ย
บ๊ายบายไอ้น้อง
ชิวๆคิดเยอะ
ชิวๆอ่ะครับ อืม
ลองพวกกูพันดิกูแบบผู้พันไอ้น้องรู้จักผู้พันปะ
บอสแทงตั้มมา
เห็นมึงเห็นดาวบนบ่าพี่กูปะ จะขึ้นสองดาวแล้ว
มาตีพวก
ไอ้น้องรู้รู้จักปะสามดาวอ่ะบางใหญ่อ่ะ
เจอไหมยังตอนพุ่งผู้ผ่าน
ทำไมเขาเปิดเรานะพี่
ไม่ก็
จะโชว์ไงจะโชว์จะโชว์ความแข็งไงถูกไหมล่ะ
พี่พี่ต่อครับพี่
ครับว่าไงน้อง
ครับน้องหนึ่ง
แต่แต่เมื่อกี้ที่พี่ตั้มเขาพูดเขาไม่ได้หมายถึงพี่แจ็คนะพี่เขาหมายถึงแจ็คกี้ที่อยู่แก๊งผมนะพี่
อ้าวใช่เหรอน้องไม่ไม่รู้เนี่ย
บลู
มันติดใจไหมล่ะมันติดใจก็มาเลย
เออติดใจไหมไอ้น้อง
ผมบอกเฉยพี่เคลียร์กันเลยครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไอ้ตั้มอ่ะ
เออหมายถึงตั้มมาหมายถึงตั้ม
ติดใจกระเด้งมากนะครับ แต่มอนเทสพอผมเรียนได้สดได้เรียนได้ตลอด
ใช่น้องมึงแค้นกูเหรอสี่สิบแปด M อ่ะเอ้ยไม่ใช่สี่สิบแปดดิห้าสิบแปดล้านที่มึงเสียกูมา
ตลอดนะครับ แต่มอนเทส
ฮะไอ้น้องมึงแค้นเหรอมึงเสียสติเหรอมึงเสียโตโป๊กแล้วมึงมึงเสียสติเหรอไอ้น้อง
มันข้างอะไรของมันนะ
ไม่ค้างได้ไงสี่สิบแปดล้านเอ้ยห้าสิบแปด M นะชิวๆขอบคุณมากไอ้น้องคิดเยอะ
โอ้ยนี่ละคนส่งเงินแกง
แค่แค่วันเดียวนะนี่แค่วันเดียว
ไอ้รีไวหรือเปล่าไอ้รีไวหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
หมอเขายังไม่เอามันเลย
ตอนเราไงกับศพมันต่อเนี่ย
ปล่อยโสเลยปล่อยโสเลยขยะไอ้เหี้ยขยะขยะขยะแลนด์มาร์ค
ไปไปเซ็ตของไป
มึงฟังกูมึงฟังกูนะสภาพแก๊งมึงยังโดนเขาไล่สูตรสีสูตรอยู่เลย
เอาเซ็ตไปเต็มตัว
ไอ้หน้าเหี้ย
ยังเปลี่ยนสีสูตรมาสีดำอยู่เลย
เซ็ตไปเต็มตัวตลอดนี่
ตัวกากเลย มึงไม่ต้องแปลกใจนะเว้ยที่มึงเดินไปแก๊งไหนแล้วเขารังเกียจมึงอ่ะเขาเกลียดมึงทั้งเมืองอ่ะไม่ต้องห่วงเลย
โอ้ยเฮียก็
เฮียเฮียเอาเฟสกูยืนชิวเลยในโดมนี่
พี่ต้อยจะไปด่านมากพี่เดี๋ยวมันช้ำใจนะเดี๋ยวมันช้ำใจนะ
ไม่ไม่ไม่แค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 ่กูไม่พูดเฉยๆแค่กูไม่พูดเฉยๆน้อง
ว้า
รักษาใจน้องกูไง
มันมีมันมีตัวอยู่บนยอดตัวนึงอะเอาไปไว้นะดอก
ไปเคลียร์หน่อยไปเคลียร์หน่อยไปเคลียร์หน่อย
พีระมิดอยู่ตัว
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงดูข้างบนเนี่ยมันแม่งเด้งแม่งเด้งแม่งเด้งเลย
ไปแยกหนีแนบ
นี่แนบอะ
ทำอะไรมาเล่นตลกให้ดูเหรอน่ะ
พี่ตอนเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็มาเสี่ยมกันหลุยอีกเสี่ยมกันหลุยก็เป็นอย่างนี้ไงน้อง
กูไปถามไอ้ตัวที่อยู่บนรถมันบอก
แต่ว่าแต่ว่าว่าไอ้ตั้มมัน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 ก็ไม่อะไรนะแต่ว่าคนคนในแก๊งมีมีตัวหนึ่งอะตัวเหม็นเลยตัวกากเลยตัวโง่เลยดีกว่า
อะไรนะมันบอกอะไรนะ
ไม่รู้กูไม่กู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 ไม่ได้จำเพราะมันไม่ได้อยู่ในหัวกูไง
พี่ต้อยสวัสดีครับพี่
ดีน้อง ตัวโง่ไหมป่ะลีโอน้องตัวกากเลยอะ
เซ็กชั่นเกินเหรอวะกูเห็นศพหาย
ล่าล่าสุดไปเดิมพันกับน้องกูยังโดนไปสี่น้องกูไปสี่เซตอยู่เลย
กูว่า
มึงร้องดิไอ้น้อง
เล่นไม่เป็นเลยนิ่งหว่า
ไอ้น้องกูสอนเชิงปะกระจอกไอ้เหี้ยอะไรนะครับ
นี่คนน่าจะเกิน
เอาง่ายขนาดหมอยังไม่เอามันอ่ะดูดิ
เซกชันมั้งคนเกินโอเคครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับออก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 หน่อยได้ไหมครับไม่มีอะไรขอบคุณครับ
สองยังไงได้เลยครับขอบคุณครับเฮียเฮียทั้งหลาย
ไอดีสองห้าห้าครับพี่
สภาพรู้จัก
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
ตัว
ตัวกากไปป่ะไอ้เทน
ไม่รู้จักสักตัวเครื่อง
น้อง ตัวโง่เลยปะ
สี่เหลี่ยม ดี เอ็ม จี
ไม่มันไม่รู้เรื่องหรอกมันเป็นโซ่ไปน้อง
โอเคพี่
ตัวกากปะตัวกากปะ
เขาลงจากรถมา
ตัวโง่เลย
พี่ไหวพี่ไหว
ไอ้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 ที่มันอยู่ในในแมงแก้ในพีระมิดอะตัวเหม็นเลยเฮียตัวกากเลย ไปกอดเลยเฮียอยู่ใกล้กูกูยังเหม็นอะ
ไปแล้วขึ้นรถไปแล้ว
ไปสภาไหมเพราะว่ามัน
เราไปเล่นดีกว่าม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 า
เรียกไปไปเปลี่ยนสูตรไป
ไปซื้อของใส่สูตร
ซื้อของซื้อของมาดีกว่า
มึงให้พี่ไปคุยแล้วก็มึงไปไปไปใส่สูตรไปเซ็ตของ
เออเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้หรอกสูตรอะสุดท้ายได้เล่นอยู่แล้ว
จริงครับพี่
เออไปฟังด้วยกันนี่แหละน้องชายนายเจล
พี่ชายในเจล